สวัสดีครับในวันนี้เรามา ดูองค์พระพิฆเนศสักองค์หนึ่งเนี่ย องค์นี้แบบ เนื้อท่านสวยมากแล้วก็ที่สำคัญพิมพ์ นี่เขาเหมือนกับเขาเรียกพิมพ์อินเดียนะ เหมือนแบบ คือ รูปทรงอะ รูปทรงพิมพ์อะไรพวกนี้เป็นพิมพ์อินเดีย สวยมากเลย อันนี้เป็นพระพิฆเนศของ ออกโดยทางวัดเนาะวัดอะไรนะครับเพื่อนอันเนี้ย
อันนี้วัดดอน
วัดดอนอ๋อวัดดอนที่วัดดอนที่อยู่ยานนาวาเรานี่เนาะ
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าท่านจะมีเพราะ
วัดดอนยานนาวา
จะสร้างพร้อมกับพระกิ่งฟ้าผ่านะพิธีเดียวกัน
อืม อ๋อเหรอ
แต่ว่าของ พระพิฆเนศเนี่ยเททองหล่อเสร็จเนี่ยก็คือแบบว่า
อืม
มีการพุทธาภิเษกที่วัดดอน อันนั้นสังฆราชแพรนี่เสด็จมาเป็นประธานในการเททองหล่อด้วยนะ
อืม เหรอ
เออเททองหล่อแล้วก็พุทธาภิเษกอืม
อ๋อสังฆราชแพรมาเททองหล่อเป็น
อ่า
ประธานเดี๋ยวเราต้องย้อนนิดหนึ่งว่า วัดดอนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าวัดดอนอยู่ที่สาทรยานนาวาเราเนี่ย เดี๋ยวแบบคนรุ่นใหม่ๆหรืออะไรอาจจะไม่รู้เนาะเพราะเรามันคนรุ่น sixty เนาะ
อืม
คนสมัยอายุรุ่น sixty seventy ปี60 70 80เนี่ย นะครับจะรู้จักวัดดอนทั้งนั้นนะอย่าว่าเฉพาะทั่วกรุงเทพทั่วประเทศไทยจะรู้จักวัดดอนเพราะวัดดอนเป็นวัดที่เก็บศพไม่มีญาติสมัยก่อนศพไม่มีญาติผีไม่มีญาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีญาติเนี่ยที่เป็นคนตายเนี่ยจะมาอยู่ที่วัดดอนเนาะแล้วก็เป็นทหารสมัย
อ่าใช่ อ่า แล้วก็คือแบบว่าไอเนี่ยไอพวกไอป่าช้าเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนเนี่ย
เขาเรียกป่าช้าวัดดอนเนาะ
ใครผ่านใครอะไรพวกเนี้ย
เออ
อืม
แล้วก็ป่าช้าเนี่ยคืออยู่ทั่วบริเวณแล้วก็ถนนสาธารณะเนี่ยก็ผ่านป่าช้าเลย
ก็คือ ตัดผ่าเนี่ยตัดผ่า
เออ ตัดผ่าเลยแล้วก็บ้านผู้คนเนี่ยใช่ไหมครับก็อยู่ติดกับ
ตัดผ่ากลาง อยู่อ่าอยู่ติดกันเลย
ป่าช้าเลย อยู่ติดกับป่าช้าเลยป่าช้าเหมือนเป็นเนินเป็นอะไรสารพัดสารเพเนาะ
จะมีทั้ง สุสานของคนจีนสุสานค่นไทยอะไรพวกเนี้ยที่เขาเรียกฮวงซุยหรืออะไรพวกเนี้ย
ใช เออ แล้วเขาก็ย้ายแบบศพทหารศพนู่นศพนี้แต่สงครามโลกเลยมารวมๆเป็นกองเป็นอะไรอยู่
อ่าใช่ที่ว่าทิ้งระเบิดแล้วก็คนตายเยอะนะที่ตรงนั้นน่ะที่วัดดอนน่ะ
เออนะเขาเรียกป่าช้าวัดดอนนี่คือวัดดอนแต่สมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเนาะ
แล้ว
นี่นี่นี่คือ
สมัยก่อนน่ะหนังไอ้เรื่องแม่นาคดังๆนี่
อืม
เขาฉายนี่คนนั่งอยู่บนไอ้นี่ดูกันนะ นั่งอยู่บนไอ้ฮวงซุยดูกันน่ะ
อืมเออใช่ใช่
<laughs> ที่ฝังศพอ่ะ
ที่ว่าเขามาฉายหนังกลางแปลงอะไรเงี้ย
อ่า
คนที่วัดดอนเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนกับชิน
เขากินอยู่กับนี่แล้ว
เหมือนชินเนี่ยเขาก็นั่งอยู่บนแบบเนินฝังศพดูหนังดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือมันเป็นถิ่นบ้านเกิดเราเนาะเราก็เลยแบบคุ้นเคยเหมือนกัน เพราะคนสมัยก่อนแล้วเขาท้ากันเจ๋งๆเนี่ยไม่กลัวผีไปวัดดอนกันไหมไปป่าช้าวัดดอนกันไหมอย่างเงี้ยก็จะท้ากันประมาณนั้นก็จะอยู่กันที่วัดดอนแต่สมัยนี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเนาะ
อ่าใช่
อ๋อนี่ออกที่วัดดอนแล้วก็ท่านสังฆราชแพรมาเป็นประธานเททอง
อ่า
ก็แสดงว่าก็เก่าประมาณหนึ่งแล้วนะทั้งนั้นแหละนะแล้วรูปแบบพิมพ์สวยมากเนาะ
ก็ ประมาณปี2400กว่าเนี่ยแต่เรา
โอ้โหเหรอ
ก็จะจำพศไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
เออ 2,400กว่าโอ้โหของเก่า
ของเก่าของที่บ้าน
เหรอ
อืม
อันนี้เขาอย่างนี้เขาเรียกเนื้ออะไรอะถ้าเนื้อสวยๆนะเนื้อแบบ
อันนี้ก็คือเนื้อนวะกับดำมัน
นวะนวะใช่ไหม
นวะกับดำเพราะว่ามันเป็นสูตรข้องวัดสุทัศน์อยู่แล้วส่วนใหญ่ที่สร้างพระ
ใช่ไหมโอ
ออกมาเนี่ย จะผสมพวก โลหะหลายๆอย่างลงไปแล้วจะมีวิธีที่แบบว่า ทำให้กลับดำเราขัดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็เนื้อก็กลับไปดำเหมือนเดิมละ แต่ก็จะมองรู้ว่าคือเนื้อนวะเพราะว่าจะออกแดง
เพราะว่า เพราะว่าพิมพ์สวยมากนะแล้วก็เนื้อสวยมากผมดูแล้วเนื้อออกเหมือนแดงแดงเหลือบเหลือบดำดำแดงแดงๆนะแล้วก็พิมพ์สวยมากพิมพ์อย่างเงี้ยผมเห็นบ่อยๆที่วัดแขกอ่ะเหมือนแบบเป็นพิมพ์ของอินเดียเนาะเป็นคนเป็นพิมพ์แบบของอินเดียทรงเครื่องโดยแบบเต็มเลยเนาะ
อืม ใช่ อันนี้นี่ก็มี การทำพิธีเทวาภิเษกที่ไอ้นี่
ที่ไหน
ที่ไอ้
วัดแขกเหรอ
ไม่ใช่ที่เสาชิงช้าเนี่ย
อ๋อสังชิงช้า
เสาชิงช้า
โบสถ์พราหมณ์อะไรพวกนี้อ๋ออ๋อทำพิธีเทวาภิเษกด้วย
โบสถ์พราหมณ์ใช่ มีทำพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกด้วย
เทวาภิเษกพุทธาภิเษกโอ้แสดงว่าครบชุดสิ
อ่า ก็คือว่าจะเป็นพระพิฆเนศที่รุ่นนี้ก็ หายากแม้แต่
หายากนะเพราะว่า
คนในพื้นที่เนี่ยบางทียังไม่มีเลยไม่มี
ไม่มี หายากนะเพราะว่าสมัยก่อนน่ะพูดถึงอ่ะสมัยก่อนเมื่อแบบปีพศ2400ไปปลายๆหรือ2500เนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักพระพิฆเนศเท่าไหร่เนาะถ้าไม่ได้มาสายแบบเทวาหรือสายแบบ
ใช่ ถ้าไม่ใช่สายศิลป์สายอะไรเนี่ยศิลปะอะไรพวกเนี้ย
สายนี้จะไม่รู้จักเนาะ
เพราะท่านจะเป็นบรมครูแห่งเทพแห่งศิลปะกรรม
เออ อืม เขาพวกสายศิลปะต่างๆนะอย่างศิลปากรอย่างนู้นอย่างนี้เนาะก็จะบูชาองค์พระพิฆเนศแล้วองค์นี้ก็ได้ข่าวว่า
อ่า
เอาแบบเอาไปใช้นี่ประสบการณ์เรื่องนั่นก็ดีนี่ใช่ไหมเห็นบอกว่ามีน้องคนหนึ่งแบบ
อ่า
ยืมไปยืมไปยืมยืมไปห้อยใช้เนาะ
อ่าใช่
นะเห็นบอกว่าเรื่องทำมาค้าขายเขาบอกโอ้โหแบบ เขาบอกขออะไรได้อ่ะ
ขอท่านได้ทุกอย่างอ่ะคือ
เออเขาเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกนี่หรือเปล่าเพื่อน
เพราะว่า
เขาเรียกว่าเทพแห่งความสำเร็จนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็คือว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานบูชาท่าน
เออ
อ่า
ท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนี่ เพราะตั้งจิตดีๆนะสวดคาถาท่านเนาะแล้วก็ทำตามพิธีกรรมที่ทางแบบทางวัดแขกหรือทางโบสถ์พราหมณ์เขาแนะนำมา
อ่า
นะครับตั้งจิตดีๆผมว่า น้องที่เอาไปใช้เนี่ยเขาก็มาบอกว่าตอนนี้ไม่อยากจะมาคืนด้วยไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่บอกเอาไปใช้อ่ะ
อ๋อเออส่วนใหญ่แล้ว
ยืมไปไม่ค่อยอยากคืนกัน
คือไอเนี่ยตอนแรกก็มาก็ขอยืมไงพอหลังๆเขาก็จะขอลืม
อืม ไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างที่บอกว่าเขาไปเจอประสบการณ์ไงจากว่าเค
อ่า
ยทำธุรกิจเคยค้าขายอยู่ประมาณเนี้ยพอเอาองค์นี้ไปบูชาหรือเอาสิ่งที่เอาไปแล้วไปบูชาไปแบบ
อืม อืม
ไปปฏิบัติแล้วก็สวดมนต์ภาวนาบูชาแล้วสักพักมันเห็นผลที่แตกต่างไง
อ่า
เรื่องการค้าการขายหรือขอความสำเร็จต่างๆอ่ะมันค่อยทยอยทยอยได้มา
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นก็เลยแบบเฮ้ยไม่อยากจะคืนอ่ะ
ไม่อยากจะคืนแล้วก็คือแบบว่าเสร็จก็ขอเช่าบูชาต่ออะไรเงี้ยแต่ก็คือว่าของที่เนี่ย
นะ อืม อืม
กะไม่มีการที่แบบว่าหลังจากที่เคยเล่าเรื่องหลวงพ่อคูณใช่ไหม
เออ
นั่นแหละคือเป็นเหรียญที่ปล่อยครั้งสุดท้ายในชีวิตละ
อ๋อเราก็ไม่เอาแล้ว
แล้วก็ไม่
เข็ด <laughs>
มีการไอ้นี่แล้วเพราะว่าก็
ไม่มีการปล่อยนะ
บอกท่านไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าจะไม่ปล่อยพระอีก
ตอนนี้จะมีอย่างเดียวที่พระจะหลุดไปจากที่ได้เพื่อนขอยืมแล้วไม่มาคืน <laughs> จะมีได้แค่เนี้ยเนี่ยผมก็ยังยืมใส่อยู่องค์หนึ่งนะเนี่ยอ่าผมยืมใส่องค์หนึ่งเนี่ยอะไรหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยแต่ยืมนะแต่ผมยืมผมคืนหมดทุกองค์เลยนะเพื่อนจะรู้
เออ อืม
เพราะว่าเราเป็นคนแบบชอบเสพศิลปะขององค์พระอะไรพวกนี้ไง เราไม่ได้เล่นพระเราไปห้อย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 แล้วแบบไปอธิษฐานแล้วมันโอเคเสร็จแล้วเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราก็เอามาเปลี่ยนอยากได้องค์นั้นนี่เพื่อนก็ให้เราไปใส่ตลอดเนาะ อันนี้คนนี้เข้าใจดี
อืม
แต่ใจดีกับบางคนนะไม่ใช่กับทุกคนนะเพราะผมกับเขานี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10 ขวบเลย เนาะก็รู้ใจกันแหละเป็นเพื่อนซีกันแหละเพื่อนรักกันแหละ แล้วผมก็คืนพระเขาทุกองค์ด้วยไม่เคยเอาไป นอกจากองค์ไหนเขาพิศวาสเขาก็จะให้ฟรีไป แต่ผมเอาไปเก็บผมก็ไม่รู้จะไปเก็บทำอะไรผมไม่ใช่นักสะสมไง ผมก็บอกว่าผมไม่รู้จะไปเก็บทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เอามาคืนอ่ะเพราะเก็บกับเรามันไม่มีค่าไงแต่เก็บกับเพื่อนเนี่ยมันมีค่าไงเพื่อนเขารักเขาเก็บอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่สะสม เงี้ย นะครับยังไงก็วันนี้ก็เอาเป็นองค์พระพิฆเนศของวัดดอนเนาะวัดดอนยานนาวาเนาะ
ใช่
นะถ้าคนในสมัยก่อนนะสมัยยุค 60 70 80 90อะไรพวกนี้ก็จะพอรู้จักว่า วัดดอนเนี่ยเป็นวัดที่แบบอะไรนะเป็นศูนย์รวมของศพไม่มีญาติต่างๆเนาะทุกอย่างต้องมาอยู่ที่นี่ในสมัยก่อนเนาะ
อืม
ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ทั่วประเทศนะทุกคนจะรู้จักเนาะอันนี้ก็ออกที่วัดนั้นเนาะ สังฆราชแพรก็เป็นองค์เททองด้วยนะครับ แล้วก็ปลุกเสกทั้งเทวาภิเษกพุทธาภิเษกนะครับ
อ่า
แล้วก็ยุคก็ได้นะเกินกว่าครึ่งศตวรรษแล้วเนาะก็คือ50กว่าปี60กว่าปีละเพราะตั้งแต่พ.ศ. 2400 กว่าๆใช่ไหม
อ่า 400กว่า
เนาะ ก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ประสบการณ์คนที่เอาไปใช้ก็เจอมาเต็มๆจนไม่อยากจะเอามาคืน
อ่า
นะอันนี้ก็ต้องไปหักคอคืนมาไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้คืน โอเคครับเพื่อนๆก็ ถูกใจก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหน่อยเป็นกำลังใจนะครับ หรือจะคอมเมนต์มาคุยกันนะครับหรืออยากจะชมพระองค์ไหนให้พวกเราค้นหามาดูนะครับเดี๋ยวเราจะค้นหาให้ นะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคครับขอบคุณครับ